สวัสดีครับ สวัสดีผู้รับชมทุกท่าน วันนี้ผมมีผลงานใหม่นะครับ สินค้าใหม่ทางร้าน เป็นพระปิดตานะครับ พระปิดตาแกะสลักจากหินจุ้ยเจีย หินจุ้ยเจียหรือว่าหินควอตซ์ เคลียร์ควอตซ์ เกล็ดใสครับ สวยมากขัดเงาอย่างดี มีทั้งจุ้ยเจียและหินอเมทิสต์นะครับ นี่จะเป็นหินอเมทิสต์ สีม่วงอะม่วงใสมาก เนื้อเข้ม หินอเมทิสต์นะครับ ก็เพิ่งเสร็จเป็นงานใหม่นะครับ สนใจก็สอบถามกันเข้ามาได้ ตอนนี้ก็มีอยู่ประมาณ ยี่สิบ องค์นะครับ ราคาก็มีตั้งแต่ ห้าร้อย สี่ร้อย บาท สนใจสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ องค์นี้ใสมากๆเลยครับ ขัดเงาอย่างดีครับ นี่ครับใสปิ้ง สวัสดีครับ